อืม
เธอรู้ไหมมันนุ่มถึงขนาดเรากินสองลูกพร้อมกันได้
บริษัทนี้จะกินแต่น้ำเปล่าเท่านั้นนะครับ
ค่าที่ปีนี้แค่ ค่าที่ก็ ตามหาแปลก
ล่าของที่
งาน
วัด
ไล่
ขิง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 
ตอนนี้เราอยู่กันที่งานยิ่งใหญ่ประจำปีนะคะงานวัดไร่ขิงซึ่งจะจัดปีละ
สองครั้ง
เฮ้ยนั่นแหละเลยมาสำรวจว่าจากข่าวข่าวที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างค่าที่เป็นยังไงราคาอาหารเป็นยังไงไปไหน
เนี่ย ใช่ใช่ครับตามนั้นเลยครับ
ไปไหน มีอะไรแปลกใหม่บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปีนี้จะจึ้งแค่ไหนไป
เอาพูดต่อ
อะไรจะไปกินผ้าห่มผ้าห่มกินได้นะรู้เปล่า นี่อันนี้ได้แบบกรอบมาด้วย กรอบมาก แล้วหอมมันไม่ได้หวานเกินด้วยทำไมรู้สึกคุณแม่จังเหมือนกินมาหลายปีแล้วอะ
เฮ้ยเขามีแบบผ้าห่มด้วยนะเธอ ลองไหม
เขามีผ้าห่มอ่ะที่ที่ตอนเนี้ยตอนนี้ฮิตมาก
เอา อ๋ออันนี้เรียกแบบลานิ่มก็คือเมื่อกี้กรอบอันนี้นิ่มมีหลายแบบเพิ่งรู้นะเนี่ย
หู หูหู
นี่แต่งงาน
เอ้ย
<laughs> แต่เขากินกันยังไงนะ
เอ้ยโอ้โห
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ เออดึง เธอเขาขอทีเขากองแบบเออนั่นแหละ
อืม
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย
ผม มันนิ่มจริงด้วยอ่ะ แค่สองร้อยห้าสิบเวอร์ป่ะสตรอเบอรี่ส้มโอสละ
อืม ขี้แตกแน่นอน
เครื่องมันเต็มปากเต็มคำอ่ะ
อืม น้ำยำเขาเป็นไง
ยังไม่ถึงน้ำลำเลยพริกป่นด้านบนก่อน
วันนี้
จริงความลำบากใจของนักรีวิววันนี้
โอ้โห
โอ้โหคุณพี่ สตรอเบอรี่ดูจะเปรี้ยว ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นมีหวานด้วยอีกคำหนึ่งนะอีกคำหนึ่งนะ
เป็นไง โอ้ย
เออเค้กไก่หยองป้ายใหญ่มากอ่ะ
เค้กไก่หย่องจะเหลือให้เราปะ รีบไปเถอะ
มาจากนนทบุรีเพื่อมากินเลยนะเนี่ย
ไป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 
วันนี้มีตัวเดียว วันนี้มีแค่สาหร่าย ตัวอื่นจะมีไข่เค็มด้วย แล้วก็มีอะไรนะอีกตัวหนึ่งน้ำสลัดโบราณ
ค่อยสั่งส่งบ้านอีกห้าสิบกล่อง
ถูก เพราะเคยทำมาแล้วด้วยนะ อร่อยจริงๆ
<laughs>
เธอรู้ไหมมันนุ่มถึงขนาดเรากินสองลูกพร้อมกันได้ ล้อเล่นนะใหญ่เกินคุณพี่ มาต่อแถวเดี๋ยวทุกคน ถือว่าขออร่อยมาก แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะดีคะ
เป็น่ไงปีนี้วันไร่ขิง
ปีนี้ก็วันแรกก็ล่มแล้ว
ฮะ
ระบบล่ม
อ๋อ นึกว่าฝนถล่มแล้วล่ม
ไม่ระบบล่มค่ะ เพราะว่าไก่หยองเธอคนเยอะเกิน
คือคนเยอะเกิน
เตรียมตัวไม่ทันน่ะ
<laughs>
ต้องเอาเตาเพิ่ม
ไอยอันนี้ยังไม่งานจริงใช่ไหมคะ
ยังไม่งานจริงค่ะ งานจริงวันที่สี่แต่ร้านค้าเริ่มขายก่อนแล้ว
โอ้ อืม แล้วเป็นไงค่าที่ปีนี้ถามได้ไหมคะ
ได
อ๋อ้ค่าที่
ค่าที่ปีนี้แค่ แบบหกหลักต้นๆ
เดี๋ยว ต้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปกติก็คือไปถึงเจ็ดอ๋อ
เจ็ดหลักถูกเจ็ดหลักกลางๆนี่หกหลักต้นๆดีใจค่ะดีใจ <laughs> แต่ก็ดีใจว่าถูกลงเยอะ
ก็กรี๊ดเหมือนเดิม แต่ว่าดีขึ้น ครับ ชาไทยครีมชีสโกโก้ครีมชีสใช่ไหมดูไม่ออกเลยตอนนี้
คิดว่า
เติมความสดชื่นนะคะเฮ้ยมันดูจะเกี่ยวจะก้นจะใจจะอะไรจะเอ่ยมากเลยอ่ะดูดิ
คุยมันเนียนเนียนเนอะ
เออแบบ อือหือสองสาม
โอ้โห
อือหือโอ้ย โอ้ โกโก้เข้มมากอ่ะ โคตรเข้มอ่ะ
<laughs>
นี่
เอ้ย
เฉาก๊วย
อุ้ยเต่ากล้วย
เอ้ย
ถ้าถ้าพี่ออกเมนูเฉาก๊วยไปกินไหม เออเลิศเลิศเลยล่ะ
เฮ้ยแสดงว่าอะไร
เฉาก๊วย
เอ้ยเขาจำเราได้
แฟนคลับเยอะมากน้องเปลี่ยนเป็นเสื้ออาร์เซนอลนะพี่ให้ถ่ายสักสิบชั่วโมง
ไม่เกี่ยวสิแบ่งแยกสิ แยกกันแยกกัน มีโมจิครีมชีสด้วย
ไหน
แต่คนเยอะมากอะจะได้กินปะ
กันนะเนี่ย
ฉันจะเข้าไปยังไง ฉันต้องต่อแถว
เอ้ย
ผู้แข่งเก่งเท่านั้นที่จะได้กินสิ่งนี้
จริง นี่คิวที่สองร้อย
เอ้ย
พี่อะไรขึ้นอ่ะ แล้วนี่คือ
เหลืออันเดียว คุณแม่
เอ้ย
ถือว่าป้องกันนิ้วได้อยู่
มัน มันก็ยังแบบประโยชน์ตรงนิ้วไง
ดูข้างในดูข้างในเขาสัก
โอ้ยแน่นมาก
มาทางชิ้นน่ะ
เป็นยังไงให้หมดวันเนี้ยอันนี้ที่เธอสั่งมานะเป็นมีชัยมัดคัดปะ
อืม
ชัยมัดคัดกับฝอยทองมันเหมือนจะไม่เข้ากันนะ
ไง แต่
ไม่เข้ากันจริงๆอะ แป้งคือ very good มาก number one in the in the world of the year เลยอันเนี้ยมันแบบนุ่มกำลังดียืดกำลังดีไม่เหนียวเกิน
อันนี้เขาทำเองด้วยเนอะ
ดีอะ จริง homemade
เขาปั้นสดๆตรงนู้น
อืม
ถามคำนึงนะ
เลย
มีครีมติดจมูกไหม
น่ารักดี
มี
คนดูได้แล้วกดหนึ่ง
ดาราสาวมาก
อุ้ยดาราดาราอุ้ย อุ้ยเจอดาราครับพี่เจอดาราเอ้ย
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
ไปไหนบอกเลยว่ายืดกินก็สวย
มันผสมกันไปหมดเลยขนมไทยญี่ปุ่นบิดครอบโมจิ
กิน เอฟในปาก
อาหารอาเซียน
เออ เดี๋ยวจะเก็บตังค์
เอ้า
การที่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจะเก็บตังค์ก่อน
เดี๋ยว
ยี่สิบเหรอ
การที่ยืนอยู่ตรงนี้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ค่าน้ำค่าน้ำเปล่า อ๋อเอาหมด
ใช่ เอาหมดทุกกรณี
ใครผ่านไปผ่านมาสามารถเดินมาถ่ายรูปได้นะคะ
ถูก ที่ยืนนานๆเนี่ยตอนเนี้ย
ยี่สิบ
เราคือจะมาดูว่าพอมีข่าวแบบนั้นค่าที่เป็นไงค่าอาหารอาหารเป็นไงราคาเป็นไงมีอะไรใหม่ๆบ้าง เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน หรือตรงนี้พอแล้ว
เราเพิ่งผ่านโค้งมาเองนะ
จริงเรายังไม่ได้ผ่านไปไหนเลยนี่ซอยแรก
วันนี้ วันนี้เรากลับตีสอง
ไปถามแม่จูนว่าเป็นไงบ้างแม่จูนหนูมาแล้ว <laughs> คนเยอะมากยังไม่เริ่มงานเลย
ยังไม่เริ่ม
ปีนี้เป็นไงบ้างคะค่าที่ถามได้ไหม
ได้ค่าที่ก็
ได้ไงบ้าง
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะน้องอิ๋ม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่าที่ปีนี้ก็คือค่อนข้างเบา
อืม
ตอนแรกอะตื่นเต้นกลัวว่ากระแสค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าคนจะแบบ
อ๋อกลัวคนไม่ไม่เดินเยอะเท่าแต่ก่อนใช่ไหม
จะจะมาไหมใช่เขายังศรัทธาหลวงพ่อวัดไร่ขิงหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยยังไม่ถึงวันงานแต่คนก็หลั่งไหลกันมาเยอะ
เยอะนะ คือหนูแทบถ่ายไม่ได้เลยตอนเนี้ย
นั่น ลูกค้ามาเดินเที่ยวนะเหมือนเขาก็ยังเข้าไปไหว้องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงแล้วก็ยังจับจ่ายใช้สอยกันเหมือนเดิมปกติเลยมากี่ทีก็ประทับใจทุกครั้งลูกค้าชาววัดไร่ขิงอุดหนุนตลอดน่ารักที่สุด
ปกติเลย สุด ปังมาก พี่ขอชิ้นหนึ่งได้ไหม
แน่
อืมอันนี้มันม่วงชัดมาก ขอบคุณครับ
โอ้ยได้แล้ว
เลิศเลยเลิศเลยล่ะ
ได้เลยเลยล่ะ
แพ็กเกจใหม่แม่จูนจะแบบว่าจริงๆไม่ต้องใส่ถุงนี้ก็ได้เพราะว่าถือได้เลย
คิวได้แล้ว
ถือได้เลยแล้วก็แกะได้เลย หมดแล้ว
อืม
นัว ไอ้อะ
กินโค้ก จะขาดใจตาย
บริษัทนี้จะกินแต่น้ำเปล่าเท่านั้นนะครับ
ลาออก กินโค้ก
เราจะไม่เป็น
จะกินโค้กตากินโค้กตากินโค้ก
เราจะไม่เป็นเออกินโค้กก็ได้เออไป
ในงานจะมีน้ำดื่มค่อนข้างเยอะแต่ทุกคนเดินมาเพิ่งเจอร้านเดียว
ขอน้ำเปล่า
ร่างกายต้องการโค้ก
เมื่อคุณขาดโค้กหนึ่งวัน
ขอพี่ขอโค้กได้ไหมคะ
พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน ฟังกูบอกให้มึงฟังกูก่อน
สวัสดีครับน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าดีต่อร่างกายที่สุดแล้ว
เอ้ยแต่ปอนไม่ได้เข้า
น้ำทุบครับถ้าเข้าจะเป็นทิปทันที
ฉันอยู่ที่ร้าน Best Bake Cake ไต้หวันนะคะทุกคน เขาจะมีพวกเป็นเค้กไข่ไต้หวันอะ มีหลายรสชาติด้วยนะ แต่ตอนนี้เหมือนจะมีแต่ original เนาะ
หูหมอนไหมเนี่ยอยากโดนใส่อ่ะ
เฮ้ยจริงๆมันแฟบ ควันน่ะคุณพี่ ไม่มีฟันกินได้ที่มันเด้งมากอ่ะมันนุ่มแล้วก็หวานหน่อยเด้อ
เออ เขาจะปิดอะ
ดูหงอยเหงามากเลยอ่ะ
เออดูหน่อยเหงาเลยอ่ะเราไปร้านต่อไปดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เราเราจะมากินลูกชิ้นเฉยๆเราจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ่าย ถ่ายตอนไหนดี
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
ใช่เหรอ
เกินเรื่องเกินราวนะ
เปล่า
เป็นร้านที่
พูดเยอะที่สุดในวันนี้ละ
จริงเมื่อกี้ยังหมด
จริง
ไม่ปวดฟัน
energy
จริง
อยู่ปวดฟันอยู่
โอ้โห แล้วไปปวดจะขนาดไหนนะ
อืม อุ้ยหมดเลยเหรอ
โอ้โหคุณพี่กินยังไงได้สามลูกขนาดนั้นคะ
อร่อยมาก น้ำจิ้มเขาจะไม่ได้ติดหวานแล้วหอมแฉ่ง
ชัวร์
เออหน้าแบบอะไรนะ
เอ้ยเลิกลักเลิกลัก
เดี๋ยวยิ้มมาชัวร์ยิ้มแฉ่งเลย
เขาถ่ายอะไรกันอะ
ได้ได้เริ่มแล้ว
เริ่มเลย
อะไรอะ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนกับผมอิ่มมาตอนเนี้ย
หน้าข้างบนมืดมาก นี่แบบย่างดูดิซอสเคลือบเคลือบ
เป็นอีกนะเคี้ยวได้เปล่า
อือหือ
ฟันเพิ่งทำมา
แป๊บนึงนะปวดฟันอะแป๊บนึง
เออ
นี่นะนี่นะ
เออ
เต็มจอมาก
สปาสปอนเซอร์ร้านนวดรีสอร์ท and สปา เข้าได้ทั้งหมด โอเคได้เลยน่ารักมากขอบคุณนะคะเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณ นิดหน่อยนิดหน่อยแก ไปไหว้ท้าวเวสขอให้ปังๆทั้ง YouTube ทั้ง TikTok everything เพราะว่าเรามาเพื่อวัดไร่ขิงและเราโตมากับวัดไร่ขิงทุกปี
ขอให้คลิปนี้ปังๆนะครับ
ยังไม่ทันไหว้เลย
เอาเลยอ๋ออ๋อ
ขอแล้ว
เอา
สารทุกข์สุขดิบ
สัมภาษณ์ครับผม ร้านลูกชิ้นรักรถเป็นไงบ้างครับวันนี้
ขาวเนียนอร่อยครับ ผมการันตีครับ
ขาวเนียนอร่อยการันตี
อร่อยเลย ถุงเท้าเปียกฝนตก
เลยก็ต้อง
ตอนนี้ไม่มีหน้างานไปเลย
ซื้อถุงเท้าใหม่นะคะ
หรือว่าจะต้องแบบ
เป็นคนสดที่
พายมันมีบริการถ้าอยากนั่งใส่ถุงเท้าสักนั่งได้เลย
หากคุณรองเท้ากัดตอนนี้
จากเจ็ดคู่ร้อยบริการที่นั่งใส่ถุงเท้าฟรีค่ะลองลอง
บอเบสโมดิฟาย
บอเบนบริฟายเมื่อคุณจบวิศวะสิ่งที่ได้มาคือนี่ขอหลายๆสีวนๆวนๆตอนนี้นะคะเราเดินทางกันมาถึงสามทุ่มสี่ห้าชั่วโมง
นี่
something แต่เรายังต้องต้องเก็บอีกจะต้องหาของแปลกไว้ให้ทุกคนได้มากกว่านี้นะคะไปลุยกันไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ อันนี้คือสถานการณ์วัดไร่ขิงตอนสามทุ่มกว่านะคะทุกคนก็คือคนเริ่มหลั่งไหลเข้ามามากมาย มันยังไม่เป็นวันงานฉันเห็นอะไรหัวกระหลุนอ่ะมา นี่คือหนึ่งร้อยบาทนะคะแต่ว่าเราจะเอาไซส์ใหญ่ร้อยห้าสิบ มากไอ้เล็กๆไม่ไซส์ใหญ่ๆชอบก็คือ อลังการงานสร้างพระเจ้าสร้างมากตัดตรงไหนดีล่ะคุณพี่มันใหญ่ไปหมดเลย กรุบเด้ง สะใจอ่ะ อัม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 กินร้านนี้
เฮ้ยใครอะ
หมูกรอบเนวดายเขาจะมีแบบไอศกรีมที่เป็นหมูกรอบ
ดูน่ากิน ฮะคืออะไรนะ
ไอติมหมูกรอบ
เฮ้ย
เราไปหน้าร้านอ่ะอันเนี้ยหมด
ใช่หมดเกลี้ยงไม่ได้กิน
วันนี้หมดไหม
ไม่หมด
วันนี้มี
เอาไว้
ฉันสั่งมาแล้วสอง
วันนี้
มากเธอ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็น feel แบบหมูกรอบเลยรสชาติเหมือนหมูกรอบส่วนอันนี้น่าจะสตรอเบอรี่ไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองชิมดู salted caramel feel feel เหมือนจะเค็มแต่ก็ยัง
เออ
เบอรี่ อันนี้มีความเปรี้ยว
จะเป็น
สตรอเบอรี่
อะ
อืม
ทำไมอ่
นี่ เก่งมากเป็นลูกมือที่ดี
อ่า เหม็นเลยนะ อืม ตอนนี้เวลา สี่ทุ่ม
เจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงแต่จริงๆปีนี้ของไม่ได้แบบแน่นมากเดินสบายแล้วก็เย็นๆเดี๋ยวลองไปช่องกลางดูว่าเหลืออะไร
อากาศดีอยู่ ปะ
เห็นเลนาโช
แปลกมาก
ไม่เคยเห็นมีใครทำขายเลยทำเล่นกินที่บ้านตลอดเลือกได้เลยเหรอคะ เขาทำขายจริงๆอ่ะ รวมๆประมาณหกสิบเก้าบาท healthy เพราะมันมีแต่ผักมันฝรั่งก็เป็นผัก
ไม่อ้วน
ไม่อ้วนแน่นอนแต่รู้สึกว่าถ้าเลือกอันสีแซ่บๆอ่ะจะอร่อย
เหรอ พูดกินหอม
มันเหมือนกินพิซซ่า อันนี้โคตรดีเลย ปรบมือ
สอง
นัวควรตบมันนัวขึ้น
เอ้ย
เอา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 ลุงยอดได้ป่ะคือคุณลุงจะมาเปิดเพลงให้ความบันเทิง
เปิดให้พวกแม่ค้าสนุกสนาน
อ๋อให้แม่ค้าสนุกสนาน
สนุกร่าเริงแจ่มใสในชีวิต
นะ เธอน้องบอกแอบแม่เที่ยวอ่ะ
อ้าว
ที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้แม่รับทราบทั้งหมดแล้วนะคะ
เฮ้ย นี่คือเด็กแอบแม่เที่ยวนี่คือเด็กแอบแม่เที่ยว
เราจะกลับกันแล้วแต่ยังมีคนหนึ่งที่รอเราอยู่เสมอ
หลง
หลงปิง
ปังปัง
เอาปังหลง
ของเรา
เรา หลงขี่หลงไปหลงแล้ว <laughs> อยากจะดูแลเธอจากนี้ ลดไป